โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มีแอปหาเงินเข้า wallet นะครับ จะเอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับสำหรับแอปที่ผมเอามารีวิวในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นแอปแนวตอบคำถามนะครับ ตอบแบบสำรวจเนาะซึ่งแอปนี้เนี่ยสามารถที่จะเล่นได้ฟรี 100% นะครับ ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเชิญเพื่อน สามารถที่จะถอนเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ได้นะครับ โดยแอปนี้เนี่ยจริงๆเป็นแอปที่มีมานานมากแล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อก่อนเขามีแต่ช่องทางการชำระเงินผ่านบัญชี PayPal เท่านั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เพิ่มนะครับในส่วนของการถอนเงินเข้าบัญชี True Money Wallet มาให้เรียบร้อยแล้ว ก็ถ้าใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลด ยังไม่เคยเล่นแอปนี้เนี่ยก็ลองไปสมัครติดตั้งมาเล่นดูกันได้นะครับเดี๋ยวส่วนลิงก์เนี่ยผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างคลิปเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆสามารถที่จะ กดดาวน์โหลดแล้วก็มาทำการสมัครสมาชิกกันได้นะครับ วิธีการสมัครสมาชิกก็ง่ายๆนะครับ ให้เพื่อนกดคำว่า sign up เนาะ มันก็จะมีให้เรากรอกเบอร์นะครับ เป็นเบอร์มือถือกับ ที่อยู่อีเมล เพื่อใช้ในการยืนยัน นะครับหลังจากกรอกเสร็จปุ๊บเราก็ติ๊ก สองอันนี้นะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อเนาะ โอเคครับ ก็หลังจากที่เพื่อนๆทำการสมัครสมาชิกกันเข้ามาเนาะ หน้าตาของตัวแอปก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับแอปนี้เนี่ยผมเคยสมัครทิ้งไว้ค่อนข้างที่จะนานแล้วนะ แล้วก็ผมมีแต้มอยู่เนี่ยประมาณ 66 แต้มนะครับ ดูได้จากบนขวาเนาะ ซึ่งผมก็ไม่ชัวร์นะว่าแต้มตรงเนี้ยมันมีอัตราการแลกเปลี่ยนเป็นเงินบาทที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เมนูถอนเงินนะครับสำหรับเมนูถอนเงินที่อยู่ด้านบนซ้ายตรงนี้เนี่ย เวลาเพื่อนๆกดมาเนี่ย เพื่อนๆก็จะเจอกับหน้านี้นะครับ ซึ่งให้เพื่อนๆลองกดที่คำว่าถอนเงินดูนะครับ ก็สำหรับเมนูนี้เนี่ยแต้มผมมันยังไม่ถึง 100 คะแนนเนาะ ผมก็เลยยังไม่ชัวร์ว่า แอปนี้เนี่ยการ ใช้ 100 แต้มในการแลกเป็นเงินเนี่ยมันแปลงเป็นเงินได้กี่บาทนะครับ ก็ เดี๋ยวถ้าผมทำการเก็บครบ 100 แต้มแล้วก็สั่งถอนเข้า True Money Wallet เนี่ยเดี๋ยวผมมาทำคลิปแอปนี้ให้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยเนี่ยหลังจากที่เพื่อนสมัครเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็น่าจะมีแบบสำรวจนะครับให้เราทำอยู่อันหนึ่งนะอันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่าของเพื่อนขึ้นเหมือนผมหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อกี้นี้ผมลองสมัครใหม่นะครับ ผมไม่สามารถสมัครได้เนาะก็คือ โทรศัพท์1เครื่องสามารถใช้ได้แค่บัญชีเดียว นะครับก็เดี๋ยวเรามาลองทำแบบสำรวจกันดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบสำรวจ ที่เขาเคยส่งมาให้เนาะแต่ว่าผมไม่ได้เล่นนะครับ ผมลบไปนานมากแล้วสำหรับแอปนี้เนาะ ก็โอเค เดี๋ยวเราลองมา ตอบแบบสำรวจนะครับ สำหรับแบบสำรวจนี้นะ ถ้าเกิดผมตอบผ่านเนี่ยจะได้ 45 คะแนนนะครับ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 1-3 นาทีเท่านั้นเองเดี๋ยวลองดูนะครับ โอเคก็สำหรับอันนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนมันจะไม่ใช่แบบสำรวจนะ มันเหมือนจะให้ผมเนี่ยทำการเปิดใช้งาน digital profile อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็หลังจากที่ผมกดเปิดเนี่ยมันขึ้นว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จนะ ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับว่ามันคืออะไรเนาะ ก็อาจจะต้องรอนะครับ รอให้ทางแอปเนี่ยเขาส่งเป็นแบบสำรวจแบบเนี้ยมาให้ทำ นะครับ ผมถึงจะ เก็บสะสมคะแนนได้นะ ซึ่งแอปนี้เนี่ยวิธีการในการเก็บสะสมคะแนนเนี่ยก็จะมีการตอบแบบสำรวจที่เขาส่งมาให้นะครับในแต่ละสัปดาห์เนาะแล้วก็จะมีเป็นการเชิญเพื่อนนะ ซึ่งการเชิญเพื่อนเนี่ยก็ยังไม่ชัวร์นะครับว่าได้แต้มหรือเปล่านะ เนี่ยสำหรับการเชิญเพื่อนเนี่ยเขาก็มีด้วยนะ แต่ว่าเขาไม่ได้เขียนรายละเอียดระบุไว้เนาะว่าการเชิญเพื่อนเนี่ยจะได้รับคะแนนหรือว่าอะไรยังไงเนาะก็ถ้าใครนะครับที่เคยเล่นแอปนี้แล้ว มีความรู้ตรงไหนเนี่ยเพิ่มเติมก็สามารถมาคอมเมนต์บอกที่ใต้ล่างคลิปได้นะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้มารีวิวสั้นๆแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับแอปแมวแอปนี้เนาะเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะหาแอปที่มันเป็นแอปฟรีหาเงินเข้า wallet โดยไม่ต้องลงทุนเนี่ยก็ดาวน์โหลดติดตั้งแอปนี้ไปติดเครื่องกันไว้ได้นะครับผมโอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ